คราวนี้นะครับก็ เป็นชาวราศีกรกฎบ้างว่าในเดือนเมษายน 2558 นี้นะครับชาวราศีกรกฎนะจะเป็นยังไงชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมนะครับเรามาดูกันสินะครับชาวราศีกรกฎ นะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับในดวงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแจ่มจรัสสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินงานความรักในส่งผลดีช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสังคมเยอะนะครับแล้วก็ งานต่างๆราบรื่นแต่ราบรื่นมาจากการทุ่มเทอย่างหนักนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับเป็นอย่างดีนะครับ ในดวงนะครับก็บอกว่าถ้าเป็นเรื่องงานสำหรับชาวกรกฎช่วงนี้งานของคุณมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะได้รับการเสนองานมีโอกาสที่จะกลายเป็น ผู้ที่รับผิดชอบงานหลายๆโครงการซึ่งล้วนแต่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับช่วงจังหวะนี้ของคุณมันบอกว่าบางอย่างที่คุณไม่เคยทำก็อาจจะได้ทำอาจจะได้ต้องรับผิดชอบนะครับแล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะครับแล้วก็บางท่านจะได้ไปเรียนไปอบรมหรือไปสอนคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ดังในสังคมช่วงนี้บางท่าน กลายเป็นเซเลบนะครับก็น่าชื่นชมนะครับแล้วก็เท่าที่ดูจากดวงนี้นะครับมันบอกว่ายิ่งเข้าสังคมเยอะยิ่งจะมีโอกาสให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้รีบ present ตัวเองนะครับรีบมองหาสังคมที่จะได้เข้าไปนะครับเข้าไปเหอะมันมีโอกาสดีๆเต็มไปหมดเลยสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ ส่วนเรื่องเงินครับเมื่อคุณได้ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ไหลมาเทมามีช่องทางให้เลือกงาน ให้เลือกการเงินเยอะแยะไปหมดนะครับรับงานไหนได้เงินนั้นนะครับรวมถึงได้เงินมาโดยเสน่หาได้เงินมาด้วยการชอบเป็นส่วนตัวก็เข้ามาด้วยนะครับเพราะนั้นน่าอิจฉามากๆจริงๆสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ เรามาดูกันว่าแล้วเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะครับเรียกว่าเจ้าเสน่ห์เป็นอย่างมากคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีโอกาสที่จะมีคนมาชอบมารักเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ยุ่งละอีลุงตุงนางเพราะนั้นระวังนะครับเพราะตัวคุณเองเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรไม่เด็ดขาดมันจะเกิดปัญหายาวนะครับ บางคนที่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วชาวราศีกรกฎอาจจะมีสมาชิกเพิ่มอย่างเช่นมีลูกเพิ่มเข้ามาครับส่วนคนที่เป็นชาวราศีกรกฎที่ยังโสดอยู่ช่วงจังหวะนี้แหละครับคุณจะต้องมีคนมารักมาชอบมาสนใจส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วก็จะเจอสภาวะที่ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะคบคนใหม่หรือคนเก่า ปวดหัวอีลุงตุงนางเหมือนกันเพราะในดวงบอกว่าจะไม่กล้าตัดสินใจนะครับมีโอกาสที่จะเรียกว่าคบซ้อนนะครับและเกิดปัญหายุ่งยากตามมาในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ตัดสินใจแต่เนิ่นๆเลยครับปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธจะส่งผลดีมากกว่า คราวนี้พูดถึงเรื่องของสุขภาพบ้างชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะครับทำสุขภาพแข็งแรงนะครับแต่อาจจะมีปัญหาในการที่นอนไม่ค่อยเต็มอิ่มเพราะว่ามัวแต่ทำงานมัวแต่คิดโครงการเยอะเกินไปแบ่งเวลาพักผ่อนบ้างนะครับสมองจะแจ่มใสมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นข้อแนะนำสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็คือว่า เข้าสังคมให้เยอะมีอะไรให้ทำทำไปเลยครับมีแต่เรื่องของโอกาสประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าแต่สิ่งที่ไม่ควรทำก็มีเรื่องเดียวก็คือเรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้านี่อย่ายุ่งอย่าไปเกี่ยวข้องเด็ดขาดนะครับมันจะยืดเยื้อและน่าปวดหัวมากๆครับ